ทั้งกลุ่มนี้ไว้สักนิดนึงนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออ ให้สานต่อพวกเราสักช่วงหนึ่งนะคะกับพวกเราในช่วงนี้นะคะ สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาด้วยนะคะ แค่ร้องเพลงแรกก็เหมือนอาบน้ำแล้วอะ เปียกไปหมดเลย เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทานเธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ฟัง ขอโทษจริงๆที่ฉันทำไม่เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอเหงาอะ ที่จะมีให้เธอยังน้อยไปแต่เธอยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอยังไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณแค่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องได้นะคะใครร้องไม่ได้ปรบมือด้วยค่ะ จริงๆที่เเธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะเพียงเธอแล้วไปขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะพอ ก็รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจต่อจากวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะกี่เธอแล้วฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธออย่างนั้น จากวันนี้ที่ฉันมีเธอ โอ้ขอบคุณจากวงด้วยนะคะไอ้ชอบอ่ะชอบอันนี้อ่ะชอบอันนี้ชอบอันนี้ ส่วนท่านใดที่กำลังเดินมาแล้วอยู่ด้านหลังตรงโน้นนะคะจริงๆเก้าอี้เรามีเติมนะคะพี่ๆสามารถถอดเก้าอี้มานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ
ต้องถอดนะครับ
เอ่อต้องถอดต้องต้องยกเอานะคะเป็นระบบบริการตัวเองนะคะถ้าใครอยากใกล้ชิดก็ขึ้นมานั่งบนเวทีเอาเก้าอี้แล้วก็มาวางข้างๆหนูได้เลยนะคะไม่ต้องเอามานั่งตรงนี้
ต้องถอด มันมันไม่ชิดไปเหรอ
อ๋อมันชิดไปเหรอโอเคมันชิดไปนะคะก็ขยับกันเข้ามาเรื่อยๆได้นะคะพวกเราไม่ใช่ว่าจะเล่นเพลงช้าอย่างเดียวเดี๋ยวเรามีเพลงสนุกสนุกให้เต้นกันด้วยสำหรับวันนี้จากนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษาเนาะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วเขาเขาชูอะไรให้ดูอะ
อ้าวพี่คนนี้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย พี่อยู่สาขาอะไรคะพี่ สาขาอะไรคะ ดนตรีศึกษาอุ้ยพี่พี่มึงค่ะ
จริงเหรอ
เออ พี่เขาเล่นกีตาร์นี่เอาเขาขึ้นมาเล่นแทนนี่เลย
ได้เลย
สวัสดีพี่ๆด้วยนะคะอยู่กับพวกเราในช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนกับพวกเราสักช่วงหนึ่งนะคะกับนักร้องหน้าแมวคนนี้นะคะ
ขยับจังหวะนิดนึงไหม
หมายถึงพี่เหรอ
ใช่ใช่
โอเค ให้กูขยับไปไหนวะ อาสาเราพวกเราในช่วงนี้นะคะ
ไม่หมายถึงจังหวะเพลงหมายถึงจังหวะเพลง
อ๋อขยับบทเพลง